การ ลำดับการหลุดพ้น การจะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นเป็นอย่างไร พระองค์บอกภิกษุทั้งหลายผู้เข้าไปหาเป็นผู้ไม่หลุดพ้น ผู้ไม่เข้าไปหาเป็นผู้หลุดพ้น เนี่ยคำสั้นๆตรงเนี้ย นะเรา ทรงจำแล้วเอาไปใช้ได้นะ ผู้เข้าไปหาถ้าเราเข้าไปหาเนี่ยจะไม่หลุดพ้นถ้าไม่เข้าไปหาเนี่ยจะหลุดพ้น อะไรเข้าไปหาอะไร นะนั่นก็คือตัวจิตนั่นเองที่เข้าไปสู่อารมณ์ จิตที่ รับรู้อารมณ์ มันจะหลุดพ้นไม่ได้เพราะนั่นคือกำลังสร้างภพสถานที่เกิดและกำลังสร้างชาติคือการเกิด นะ แก่และตายจะมีตามมาเพราะนั้นมันจะหลุดพ้นไม่ได้ ถ้าไม่เข้าไปหาคือจิตไม่เข้าไปหาอารมณ์ก็คือจะหลุดพ้น ก็คือไม่สร้างการเกิดนั่นเอง พระองค์จึงอธิบายต่อว่า ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ นะ วิญญาณเนี่ยเข้าไปอาศัยรูปตั้งอยู่เนี่ยก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ร่างกายเนี่ยเราตั้งอยู่ได้เพราะว่ามีจิตหรือวิญญาณหรือผู้รู้หรือมโนคือใจ เหมือนกันมีหลายชื่อตัวเดียวกัน มาตั้งอาศัยที่นี่หรือมารับรู้ที่นี่ การดำเนินต่อไปได้ของนามรูปก้อนนี้จึงดำเนินต่อไปได้ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพเข้าถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณนอกจากตั้งอาศัยในรูปได้แล้วยังตั้งอาศัยในเวทนาได้อีกเวทนาจะมีสามอาการคือสุข ทุกข์แล้วก็อทุกขมสุข หรืออุเบกขานั่นเองนะ นั่นนี่คือสามอาการของเวทนาที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยได้ วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สังขารคือความปรุงแต่ง นั่นคือสี่ธาตุที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขาร เวลาจิตเราจะไปรู้อะไรจึงรู้ได้แค่สี่ธาตุนี้มันกลับมารู้รูปเดี๋ยวไปคิดเรื่องอดีต ไปคิดอนาคตไปสุขทุกข์กลับมาลมหายใจมันจะวนอยู่แค่นี้สี่ธาตุนี้เพราะนี่คือที่ตั้งอาศัยของวิญญาณมีแค่สี่ธาตุ และมันรู้ได้ทีละธาตุด้วย ขณะที่เรารู้ลมหายใจอยู่เนี่ยณวินาทีนั้นเนี่ยอีกสามธาตุเนี่ยไม่รู้ เราถึงรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกอย่างเดียว พอเวลาหลุดจากลมไปปั๊บเช่นไปคิดอดีต นะขณะที่คิดอดีตอยู่วินาทีนั้นเราก็ไม่รู้ลมหายใจและไม่รู้อารมณ์อื่นๆนะก็จะเพลินอยู่กับเรื่องนี้ไป ดึงจิตกลับมาที่ลมความคิดอดีตสัญญาขันธ์ก็ดับไป ลมหายใจก็เกิดขึ้นเห็นนะ จิตรับรู้ได้ทีละธรรมธาตุธรรมธาตุธรรมธาตุ รับรู้ตั้งอยู่ดับไป รับรู้ใหม่เข้าไปตั้งอาศัยตั้งอยู่สักพักแล้วดับไป นี่คือการทำงานของจิต ที่พระเจ้าบอกว่าการทำงานอย่างนี้เรียกว่ามันเป็นตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง มันจะเป็นเช่นนี้แหละนะ มันเป็นอวิตถตาคือไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น มันเป็นอนัญญตตา คือไม่เป็นไปโดยประการอื่นไม่มีทางที่มันจะเป็นไปประการอื่น และเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น ถ้ามีวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในรูปนะเราจะรับรู้ อายตนะทั้งห้าของรูปได้ วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในเวทนา เราจะรับรู้สึกถึงสุขทุกข์เฉยๆขึ้นมาทันทีนะ มันไปตั้งอาศัยในอะไรคือมันไปรับรู้ในอะไรเราจะรู้สิ่งนั้นขึ้นมาทันที พระองค์บอกต่อว่า ผู้ใดจะกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัติซึ่งการมาการไป เราจะบัญญัติว่าวิญญาณเนี่ยมาไป นะ จุติอุบัติตายเกิด ความเจริญงอกงามความไพบูลย์ของวิญญาณ โดยเว้นจากรูปเว้นจากเวทนาเว้นจากสัญญาเว้นจากสังขารสี่ธาตุนี้ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ วิญญาณจะมาไปภายนอกสี่ธาตุนี้เป็นไปไม่ได้ มันจะมาไปภายในสี่ธาตุนี้ นะ นั้นวิญญาณรู้ได้แค่สี่ธาตุนี้วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ โยมก็ตรวจเองได้ ว่าพระเจ้าพูดจริงหรือเปล่า นะ โยมนั่งสมาธิไปกี่ปีห้าปีสิบปีก็ตามจิตก็วนอยู่ได้แค่สี่ธาตุนี้ ไม่รู้เลยไปกว่านี้ นะ และสิ่งที่เราน่าจะได้ขึ้นมาอีกคือ วิญญาณเนี่ยอยู่เดียวๆไม่ได้ นะ นั้นขณะที่มีวิญญาณมาไปเนี่ย โดยเว้นจากขันธ์ทั้งสี่เนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าบอก นั่นคือการรับรู้ครั้งหนึ่งจะมีสองธรรมชาติทำงานด้วยกันเสมอ คือมีผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ นะ ผู้รู้รู้รูปผู้รู้ไปรู้เวทนาผู้รู้ไปรู้สัญญาผู้รู้ไปรู้สังขารมันจะวนอยู่สี่ธาตุนี้แค่นั้นเอง อยู่เดียวๆไม่ได้ไม่มีอะไรอยู่เดียวๆนะ นั้นขณะที่มีการบัญญัติ นะซึ่งการมาการไปของจิตจะต้องมีสี่ธาตุนี้เสมอ พระองค์บอกต่อว่า ถ้าราคะในรูปธาตุถ้าความพอใจในรูปธาตุ เวทนาธาตุ สัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ เป็นสิ่งที่ภิกษุภิกษุละได้แล้ว ราคะคือพอใจ ถ้าความพอใจในรูปเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารวิญญาณธาตุทั้งห้าธาตุเนี่ย เป็นสิ่งที่ภิกษุนั้นเนี่ยหรือบุคคลนั้นละได้แล้วเนี่ย นะ เพราะละราคะคือความพอใจได้อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง ถ้าโยมวางความพอใจในการรับรู้ได้ไม่อยากรับรู้อะไรไม่อยากได้ วิญญาณที่จะไปรับรู้อารมณ์มันก็จะหมดหมดลงไป นะ เพราะจิตหมดความพอใจ เนี่ยโยมให้โยมพอใจในลมหายใจมันพอใจไหมไม่พอใจ มันไม่พอมันไปขอรู้นี่ก่อนขอรู้นี่ต่อ นี่อยากให้รู้ลมเฉยๆมัน ยังสร้างความพอใจตรงนี้ไม่ได้เลย นะ ถ้าโยมวางความพอใจในทุกธาตุ ได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณคือ ที่ตั้งอาศัยที่วิญญาณจะเข้าไปตั้งอาศัยไปรับรู้ก็จะหมดลง ที่ตั้งของวิญญาณก็ไม่มี ถ้าอารมณ์ของวิญญาณหมดที่ตั้งอาศัยของวิญญาณก็หมดไปด้วยเหมือนกัน วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่งอกงาม วิญญาณที่ไม่เข้าไปตั้งอาศัยในที่ใดนะวิญญาณก็จะงอกงามเจริญงอกงามไม่ได้ หลุดพ้นไปเพราะไม่ถูกปรุงแต่งนี่แหละวิญญาณจะหลุดพ้นจาก อารมณ์ทั้งหลายเพราะไม่สามารถปรุงแต่งสิ่งนั้นขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นไปก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตน ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกดังนี้ นะ ก็คือจิตจะหลุดพ้นจากอาสวะ พระสูตรนี้มีประโยชน์มากเป็นพระสูตรที่สำคัญ นะ อธิบายนะตั้งแต่ เริ่มแรกเลยว่าควรจะเข้าไปหาอารมณ์หรือไม่เข้าไม่ควรเข้าไป ถ้าเข้าไปจะไม่หลุดพ้นถ้าไม่เข้าไปหาอารมณ์จะหลุดพ้น แล้วก็พยายามละความพอใจใน อารมณ์ต่างๆให้ได้